ตำตุกตาตีตาไตไตต้นตาอันนี้ภาษาไทยเหรอ ที่นี่ที่นี่ที่ไหนลอยครับ
ที่นี่ที่สตูดิโอครับ
อ่าไม่ใจที่ว้าว 안녕
สวัสดีคร
ชื่อวอนัครับ
บ ชื่อ Yong ครับ
เป็นของเกาหลีครับวันนี้เราใส่เสื้ออันนี้ใช่ไหมอันนี้รู้ไหม
ไม่รู้
อันนี้อ่านได้ไหมเอ่
อ๋อ
อกอกอไก่ชอช้าง
ข้ามเลยเหรอ
เอ่ออันนี้ผู้หญิงผู้ชายอะไรไม่รู้อ่ะก็วันนี้มีครูของครูบอนไซ เย
สวัสดีครับ
้
สวัสดีนักเรียนทั้งสองคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ย
ค่ะวันนี้วันนี้อายุสิบสองขวบ
นี่ต้องไม่เอาเสื้อไว้ข้างในกางเกง สิบสองขวบอ่า
<laughs> เอ
รู้เรื่องอ่าสวัสดีครับผมบอนไซนะครับ
อ วันนี้เรียนสอนอะไรนะครับ
ดูจากป้ายข้างหลังแล้วนะฮะ แน่นอนว่าเราจะมาสอนศิลปะนะฮะทุกคน
เออไม่เอา
โน
เสร็จแล้ว is drawing ไม่เอานี่ก็เรียนภาษาก็โอเคเพราะว่าอ๋อจริงๆอ่ะ
ไม่เอาเหรอ อ๋อในภาษาเหรอ
Yong ก็ Won ก็พูดภาษาไทยไม่เก่งแล้วครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เรียนภาษาไทยก็ตื่นเต้นมากใช่ไหมเออเอออืม
โอ้ครับนี่ก็ไม่เก่งเหมือนกันนะครับ อ้าวงงก็วันนี้นะครับแต่งตัวเป็นคุณครูแบบนี้นะครับ
<laughs>
ก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยให้กับพี่ๆทั้งสองคนนะครับก่อนอื่นก็อยากจะถามพี่ Won กับพี่ Yong ก่อนว่าเออเรียนภาษาไทยมานานแค่ไหนแล้วครับ
แปดเดือน
แปดเดือน
เออ
แปดเดือนพูดได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย
เจ็ดปีก่อน
เมื่อเจ็ดปีก่อนเรียนไปแปดเดือน
อืม อืมอืม
แล้วแล้วทางฝั่งพี่ Yong อะครับ
อืม
ดึงดึงปี
หนึ่งปี
อ๋ออยู่ที่หนึ่งปี
เรียนที่ไหนครับ
ไม่เคยเรียน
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 โอ้
ไม่คืออยู่อ่ะหนึ่งปี
อืม
อ๋
แต่ว่าไม่ได้เรียน
อยู่ที่หนึ่งปีไม่เคย
อ
ไม่เหมือนพี่ Won
เรียน
คุณครูบรรไซเนี่ยจะมาสอนคำลิ้นพันดีกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่า tongue twister ทั้ง
ทั้งทั้งอืม
ลิ้น ลิ้นพันอ่ะลิ้นพันเป็นคำพูดที่แบบยากๆในภาษาไทยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช่ก็ภาษาไทยมีโทนห้า
ห้าเสียง
ผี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 อันนี้เกาหลีไม่มีไม่มีโทนเออ
วรรณยุกต์ ใช่ อ่า
อ๋อ
มาหมามามาหมาให้บอกมาหมามามาหมา
อืม
มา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 
เออเดี๋ยวเรามาดูคำยากกันของเรากันเลยดีกว่าครับผมนี่ครับ ที่ทั้งสองคนจะได้นะครับก็คือ tongue twister ของไทยครับพี่ๆ
อืม
อืม
คราวนี้มันจะมีแค่ภาษาไทยเนาะเรามาลองดูว่าพี่ๆจะอ่านรู้เรื่องไหมเดี๋ยวเริ่มที่พี่ Won ก่อนไหม
ราหนอง
เราเรือชัด
ราหยอง
โอ้โห
ยารา
เออ รู้เลยว่าครูสอนรอเรือมาชัดอ่านเร็วๆขึ้น
ราหนองราหนองรายองรายา
อ่าเริ่มเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้ติดกันเร็วขึ้น
ไม่ใช่เหรอ ลาหนองรายองยาลา
อุ้ยชัดอันนี้ชัดแล้วโอ้โห
โอเคเนาะ
โอเคครับคำต่อไปพี่ Yong ครับ
เช่าปัดปักผา
อืม
เย็นปัดปัดปัด
อืม
จริงเหรอ
ถือว่าชัดชัดกว่าพี่ Won อีกเอาจริง ไม่หรอไม่หรอ
เราไบแอดปะเนี่ย
เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังอีกที
เช่า
เช้าฟาด
เช่าป้า
เช้าฟาด
ฟาด
เย่ฟาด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 
อืม
ไม่ใช่ฟอก
ฟาดเอาไม่ใช่ฟาดเหรอเอาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เช้าฟาด
ไม่ใช่ฟอก
เช่าฟาด
ผัดฟัก
ฟาดฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟาด
เย่ๆฟักผัด
ปักผักฟักฟัก
ฟัก ฟัก
ไม่ใช่ fuck อ่ะ
ฟักแปลว่าเอ่อ winter melon
โอ
is a food is a fruit yeah fuck
้ โอ้
not good นะไม่ไม่ใช่คำหยาบนะทุกคน
fuck
มันคือภาษาไทย ฟัก
ฟักฟัก
เช้าฟาด
ชาวฟัก
ผัดฟัก
ผัดฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟัก
ฟักผัด
ฟักผัด
อุ้ยชัดมากอุ้ยถือว่าให้ผ่าน ให้ผ่านเลย
จริงเหรอ
อิจฉาดิ
ตาพี่ Won ครับคำต่อไป
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันจะไม่ดูเลยอะแล้วลองฟังว่าจะฟังออกไหมคำนี้ อ่าอ่า
มือโคกมือหมูมุงหรือมือหมก
ที่พี่ Won พูดมาก็มีเหตุผลครับ อะไรนะอ๋อไม่ใช่เหรอ
มือโคกมือมือโคกหรือหมูมุงหรือมือหมก
ใกล้แล้วอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาใจช่วยหมึกหก
มือหกหรือหมู
เลอะมุ้ง
หรือหมู
อ่าอ่า
มุงหรือมือหมก
อุ้ย
อืม
ชัดนี่ชัดแล้วนี่ขอขออีกรอบแบบว่าติดติดกันเลย
อืม อืมมือหกหรือหมูมุงหรือมือหมก
อุ้ยชัดโอ้
จริงเหรอ
ถูกถือว่าสมมติอย่างน้อยลิ้นลิ้นยังไม่คล่องแต่ว่าหูดีถือว่าก๊อปปี้ได้อ่าอ่าตาพี่
อ๋อจริงเหรอ
Yong ครับผม
รถยนต์รถยางรถรางรถเด็ก
อุ้ยฟังออกไหมทุกคนอ่าพี่พี่พี่ Yong ขออีกรอบครับ
รถยนต์รถยางรถรางรถเด็ก
ก็ถือว่าถือว่าลิ้นเริ่มอ่อนลงแล้วลิ้นเริ่มปรับให้เข้ากับภาษาไทยได้มากขึ้นสู้ต่อไปครับพี่ Yong เดี๋ยวกลับมาฟังอีกรอบไฟทิ้งไฟทิ้งโอเคตาคุณแล้วครับพี่
จริง
Won ครับ
ตาตีตกตุนตันต่อตันตามตุกตาตีตาตีตาตีต้นตัน
ได้ยินคำนี้คือตำตูดเมื่อกี้ตำตูดอะไรสักอย่างตาม
ตาตีตกตุนตันต่อตันตามตุกตาตีตาไตไตต้นตันอันนี้ภาษาไทยเหรอ
ตาตีตกต้นตาลตอตาลตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
ผมไม่เคยทำภาษาไทยอันนี้จริงๆภาไม่อันนี้ภาษาไทยเหรอ
โอ้ อันนี้ยากมากอันนี้ยังยากเลย ภาษาไทย
ไทยเหรอ
ใช่ตาตีใช่ไหมก็คือตาที่ชื่อตีรู้จักตาไหมตาเป็นพ่อของแม่
ไม่รู้
grandfather ตา
อ่าคุณตา
เออคุณตาตาตีตี
ตาตี
his name
อ๋อตาตี
เออ
ตาตี
ตกต้นตาล
ตกตกตกต้นตาลอื
มันคือมันเป็นแบบ palm tree อะสูงๆอะตก
มต้นตาล
fall down from a tree
ตอตาล
ตอตาลตำตูดตาตีก็คือ
ตาตอตาตามตุตาตี
ไอไอต้นต้นที่อยู่ที่พื้นอะเล็กๆอะเขาตกลงมาใช่ไหมแล้วก็ตำตูดของตาตีแล้วก็ตายใต้ต้นตาลอันนี้เนนที่ได้
อืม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  อืมอืม อืม อ่ะตาตีตาย
ตายตุยเลย
ตายต้นตาลเอ
ตายตาย
อตายก็ตาย
ตายตายใต้ต้นตาลเลย
อ๋อตาตีตกตุตาตอตาลตามตุกตาตาตีตายตายที่ต้นตาล
โอ้ชัดอุ้ยมันชัดขึ้นเยอะแล้วเนี่ยเนี่ยชัดเลยอ่า
ใช่ไหมถ้าเข้าใจความเข้าใจแต่เนี่ยตลกมั้ง
แล้วก็ อ่าตามพี่ Yong
ชามยกคำเจ้าชามเข้ากวางคำ
อุ้ย
เข้าใจไหม
เข้าใจชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวความเจ้า
เออชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขาความคำ
อุ้ย
อืม
ก็ชัดเลยเนี่ย เป็นคนหูดีเป็นคนหูดีอีกแล้วให้ผ่านไหมครับทุกคนผ่านเนาะผ่านเนาะอ่ะคำต่อไปครับพี่ Won กินมันติดเหงือก
กินมันติดเอือก
กินเผือกติดฟัน
กินเผือกติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ติดทั้งเหงือก ที่ตั้งฟัน
อุ้ย ชัดอยู่ไหนลองพูด by yourself ดิ
กินมัน กินมันติดเกยกินเฟือกติดฟัน กินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเฟือกติดตั้งยกติดทั้งฟัน
เนี่ย อืมติดไปหมดแล้วตอนเนี้ยโอเค
ยากมาก
ยากเนาะ
เดี๋ยวเราจะให้ลองอ่านทั้งหมดรวดเดียว
โอ้โห
ให้เวลาแค่คนละหนึ่งนาทีในการอ่านทั้งหมดไล่ลงมารู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรตัดสินจากคนที่ฟังแล้วรู้เรื่องมากที่สุด
อ่านทั้งหมด
เดี๋ยวให้พี่บอนไซอ่ะโชว์ก่อนคนแรกในฐานะคนไทย พร้อมแล้วจับเวลาครับ
ระนองระยองยะลา เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก ตาตีตกต้นตาลตอตาลตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกลางกวางขาว กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เก่งมาก
ว้าวกี่วินาที
แทกุก
ยี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
โอ้โห Don't worry
할 수 있어? ไวไวได้ไหมพูดไวไวได้ไหม
ได้ได้
ได้แต่ไม่ต้องกดดันนะเมื่อกี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำไม่ดีที่สุดในชีวิต อ่ะพี่พี่ Yong ก่อนแล้วกันเนาะถ้างั้น
โอเค
โอเค three two one
โอเค 나농 나영 나 야라 짜오 빠빠빠 예 빠빠 우콩 뭉 뭉 뭉 오 롭 연 러 양 롤랑 롤리
อืม
따띠 따뚜 따 떠 딴 따뚜 따띠 따떼 아이 따이 돈 돈 딴
อืมตายหลายรอบไปนะ
음, 짬 기억 함자오 짬 카오 꽝 캄 꽝 카오 카오 그랑 까오 꽉깐 꽝 꽝 가오
อืม
금막 띠 김막 띠 역 김무역 띠탄 김 탕 만 그 탁 와
กินทั้งมันกินทั้งเปลือก ติดทั้งเหงือก
디탁 역 탕 판
ติดทั้งฟัน โอ้โหกี่วินาทีครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบห้า วินาทีครับ
อุ้ย
สามสิบมั้ง
สามสิบห้าวิ ถือว่าเร็วนะทุกคน
ดิวยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้าวิ
이거 <clears throat> 아니 파사 파사찐 아니야 파사찐.
ภาษาจะไม่ใช่ภาษาไทย
ภาษาจีนไม่คือตอนแรกที่หลับตาฟังนึกว่าเป็น
แต่ว่า you พูดภาษาเอเลี่ยน
เออ
โอ้
ตาคุณแล้วครับพี่ Won
ไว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 
เอากี่วินาที
ยี่สิบ
ยี่สิบ ได้ we'll see we'll see
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งเข้าจ้ะ
ลายังลายังลาราชาวพปัญญาเยปะปักปาบกบกหกบุรุงบุงลุงมุงมกโลยลายังลายังลเล็กตาติโตตุตันตาติโตตุตันติยาไตตนตันชามกีควาชาวคำเข้ากันคำคำข้างเขาเขาครั้งเขาเขาก็ข้างเขาคือมังติตียกขึ้นมียกตียกกินมันทางทางตียกกินมันตียกทางกัน
มือเขาเน้นความเร็วอะแต่ว่าความหมายอะไม่ไม่มีเน้นความเร็วความหมายไว้ก่อน
ไม่ฟังเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วิเหมือนกัน
อุ้ย
โอ
ครับ
เท่ากันเท่ากันโอ้เก่งมากแทกุกซาลัม
ใช่เทลคนไทย
โอ้คนไทยแท้
แต่แต่รู้หรือยังเราวัดกันที่ฟังรู้เรื่องนะ
อืม
รู้เรื่องไหมเมื่อกี้รู้เรื่องไหม
ไม่รู้
หมดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับเกมแรกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเกมต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูช่วงหน้าเลยครับ
เย้
โอเคครับ มาถึงภารกิจต่อไปนะครับ เดี๋ยวอยากถามพี่ๆทั้งสองคนก่อนว่า อยากเรียนรู้ประโยคภาษาไทยในแบบเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อยากเรียนภาษาไทยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้ตอบ ไม่ <laughs> ไม่ได้ให้ทวน
สอนครับสอนวันนี้สอนอืมอืมอืม
ให้สอนเหรอแล้วแล้วแล้วพี่ Yong พอมีแบบว่าอยากเรียนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม อยากมาเรียนจริงปะเนี่ยสองคนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากรู้อะไรบ้าง뭐
ไม่ให้คะแนนนะ
알고 싶냐고. อ่าคิดว่าถ้า
อยากรู้เรื่องอะไร
อ๋อ
ถ้าชอบอืมอยากจีบอืมอืมอื
อยากจีบคนไทยอ๋อแหมแล้วก็ไม่กล้าพูดตั้งแต่แรกอยากจีบคนไทยโอเค
ม flirting ยังไง
flirting ยังไงของคนไทย flirting ยังไงใช่ไหมคนไทยครับก็เขาจะใช้คำคมในการจีบกัน
อืมอืมอืม อืม
อยากลองไหมวันนี้วันนี้เรามีเอ่อตัวช่วยพี่ Won กับพี่ Yong มาเริ่มกันที่คำแรกดีกว่าเนาะ
อืมอืมสวัสดีครับชวงครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ่าไทยบ้าไทยบ้าอ่าอ่า your turn พี่ Yong
สวัสดีครับชื่อ Yong ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
อีอีอีอินดีจังรู้จักอะไรอ่ะ
เอ๊ะ แล้วก็ แล้วก็วิงวิงด้วยวิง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 
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิงวิงเวียนศีรษะแล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับชื่อ Yong ครับยินดีที่จังรู้จักครับ
ยินอ่าติดแน่นอน
โอ้ไม่เอา
ติดไหมติดไหมถ้าถ้าถ้านี่มาจีบนี่ติดไหม
โอ้ โอ้ อืมเออเออโอเคโอเค
โอเค อ่างั้นคำต่อไปดีกว่าที่ที่เตรียมมาให้
โอ้โห
บอกเขาเลยตรงๆเลยว่า
อันนี้ครั้งแรกชื่อครั้งแรกก็อันนี้พูดได้เหรอ
พูดได้พูดเลย
น่ารักจังค่ะมีแฟนหรือยังคะกลับบ้านคนเดียวเหรอให้ผมให้ผมไปส่งไหม
ไอ้ผม เออ
จริงๆพูดได้เหรอนี่
You wanna try น่ารักจังครับไหนพี่พี่ Yong ลองพูดหน่อย
น่ารักจังครับ
อุ้ย
อืม
ครับแล้วไงต่อฮะ
มีแฟนหรือยังครับ
อืม
ยังไม่มีครับ
อืมกลับบ้านคนเดียว
แล้วก็
กลับบ้านคนเดียวให้ผมไปส่งไหม
อุ้ย
อืม
ขอคิดดูก่อนละกันครับ
<laughs>
น่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
ก็ไปคนเดียวดิ
โอ้ย
อืม
อ่ะอันต่อไปครับผม
อืมดึกแล้วอาทำไมไม่นอนได้ไหมสบายนะผมเป็นห่วงนะ 너 아픈데 내가 너 지켜줄게 뭐 이런 거
อืม ผมเป็นห่วงคุณนะเออ อืม
간호할게.
เตะปาก
ไม่นอนเหรอ <laughs> ไม่นอนเหรอกินยานอนสิ
ไม่นอนเหรอ โอ้โห
โอ้โห
ออกออกแนวให้กินยานอนหลับไปแล้ว
ไม่ดี
ถ้าไม่สบายเป็นห่วงไหม
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นถ้าไม่สบายเป็นห่วงผมไหม
อืมไม่สบายกินยาสิกินยา
ไม่มีใครเป็นห่วงบอนไซเลยตอนนี้
นอนกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆ
ไปแล้วไปนอนแล้ว
ปกติสระผมบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
แสดงว่าคุณรักผมใช่ไหมครับ
ไม่รักผมนี้แต่ว่ารักพี่ Yong ครับ
อืม หรือกลับบ้านดีครับ
เขาจะพาผมกลับบ้านเลยครับทุกคน
กลับ
ทำอะไรอ่ะอันนี้ shooting
อ๋อ shooting ทำงานอยู่
เออโอ้โห ที่นี่ที่นี่ที่ไหนลอยครับ
ที่นี่ที่สตูดิโอครับ
อ่าไม่ใจที่รักเลยว้าว
ใช่
baby baby เด็กไทยคนไทยไม่ใช่อันนี้
ใช่ อันนี้ก็คือสิบสิบปีที่แล้ว ten ten years ago yeah
จริงเหรอ ใช่ไหม อื มที่นี่ที่ไหนลอยครับ
ชอบชอบ
อ่าไม่ใช่ที่รักลอยครับโอ้
นี่โอ
โอ้ตอนนี้จริงๆถ้าชอบใช่ไหม
้ คำว่าอะไร เออ
เออมีไอจีป่ะ
โอ้ ขอไอจี
ไอจีเอ้ยไม่ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องพี่ไม่รู้เรื่อง Facebook ใช่ไหม Facebook ไม่ใช่ ไอ จี พี่ใช้พี่ใช้ Facebook ไงอ่ะ
ไฮไฮไฟไฮไฟไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ใช่ไอจี Facebook Facebook ชอบมากๆก็มีไอใช่ไหมเออ
ขอไอจี
ไอ จี ไหมครับเออไอ
แล้ว
จี กัน
แล้วได้ ไอ จี แล้วไปทำอะไรต่อ
อืม
อ๋อ
follow follow แล้วก็ดี เอ็ม ดี ไม่รู้
แล้วก็
พี่ไม่รู้บอกทำไมรู้พี่
นั่งอยู่เฉยๆก็โดน
ทำไมรู้
นั่งอยู่เฉยๆก็โดนแซวแล้วเห็นไหมวัยรุ่นเขา ดี เอ็ม จีบกันใน ไอ จี อันนี้ของพี่พี่วอน
โอ้ my style
ก็คือขอ ไอ จี แล้วก็ ดี เอ็ม ไปคุย
อืมค่ะค่ะ
อ่าแล้วของของพี่ Yong อะครับ
ผมรักคุณ
โอ้
โลน่า
อ่ะจริงจริงโกหกโกหกโกหกเขาไม่พูดไม่ได้ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โกหกพูดไม่ได้ใส่ถ้าเมาได้
โอ้
โอ้ย
วันพูดได้มี ไอ จี บ้างถ้าอันนี้นั่ง
อ่า
ไอ จีไหม ไอจี
เออจบ
follow โอเค bye bye ไอ จี ไหม ไอ จี ไปโอเค thank you เมามากๆใช่ไหมวันตื่น
อ่า
follow เยอะมากๆเออใครอ่ะใครอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม ทุกคนเลยเป็นสิบสิบคนเลย
เออเยอะมากๆเออใครอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมโอเคครับคำต่อไปครับพี่ Yong
อืม
อันนี้อะไรครับ
อันนี้อ่านว่าเป็นแฟนกันไหมครับผม
ครับ
ครับโอ้ยครับ ให้อ่านครับให้อ่านไม่ได้ให้ถามผม
กลับบ้าน
จีบเหรอโอเคโดนโดนจีบโอ้เป็นใช่ไหมครับไปครับไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
วันนี้กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ด้วยนะคะกลับบ้านเลยกลับบ้าน บ้านเลยกลับบ้านใช่ไหม Playboy
เห็นไหม
Playboy จริงจริง Playboy
มาหลอกให้เราอ่านแล้วแล้วก็บอกว่าเออเป็นแฟนกันไหมก็เป็นเลยเห็นไหมผมโอเค
มีดี เอ็ม ไหม ไอจีป่ะ
ไปวิธีเดิมดีกว่า
แกพี่วอนบอกว่าไอที่เอามามันเก่าใช่ปะ
เออ
จะมีคำศัพท์ต่างๆมาให้พี่วอนกับพี่ Yong อ่ะลองทายดูว่า
อ๋อ
ศัพท์วัยรุ่นไทยสมัยนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาแบบว่าเขาใช้คำอะไรคุยกันบ้าง
โอเคเดี๋ยวเรามาทายกันนะครับพี่วอนพี่ Yong คำแรกนะครับคำว่าปัง
ปังปัง
ปัง
ไต
ใช่ไหมอันเดียวกันไหมปังตายแล้วพี่ Yong อ่ะตายเหรอ
อืม ไต
บ้าง
เอ๊ะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
คือปังเนี่ยมันแปลว่า เยี่ยมดีเลิศแบบว่าสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย ชุดพี่ Yong ปังมากวันนี้ ดีมาก
อืม
very good อะไรอย่างเงี้ย โอเคคำต่อไปครับคำว่านกครับ
นก
What does it mean?
ฟรี
อ๋อนกหมายถึงความอิสรภาพ
อ๋อฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
โลกมากเขาฟรีมากนี่
ฟรีมากอุ้ยพี่ Yong ทายว่าอะไร
모를 것 같아.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาตอบนะครับ
ขนเยอะไหมบอกโคตรขนเยอะมากนก
음, 혼녀마, 혼녀 마,어, 혼녀.
ขนเยอะนี่ขนเยอะนะ
คนเยอะคนเยอะมากอ๋อ
นกเนี่ยมันแปลว่าเหมือนเหมือนกับว่าสมมติถ้าพี่พี่ Won อะไปจีบใครสักคนหนึ่งแล้วจีบไม่ติด we say นก โอเคคำต่อไปครับห้ง
ห้อง
홍
ห้งรู้จักห้งไหมเคยได้ยินห้ง
ห้อง
홍.
คนไทยพูดคำว่าห้ง
หงมากยูชัย해봐. 유차이 홍.
ไม่ใช่ เออหุยชุดวันนี้พี่ Won ห้งมากแต่งตัวห้งมาก อืม อะไรนะ น่า น่ากินน่ากินห้งมันทำไมทางนู้นกระซิบล่ะ
อืม อืม น่ากิน
กระซิบทำไมอ่ะ
โอ้ Won น่ากินมาก
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ ไม่แม่ใช่ไม่ใช่ห้อง กินไม่ได้
อ๋อ
พี่บอลกินไม่ได้
อ่ะกินไม่ได้อ่ะ Won กินได้
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้หงไม่ได้หงอ่ะหงกินได้หงไม่ได้หงไม่ได้หงไม่ได้หงกินไม่ได้
ห้อง
เฮ้ยต่อไป
ห้องก็กินไม่ได้ น้องมันเป็นอะไรที่แบบว่า
อ๋อ
ดีเป็นเลิศอะไรอย่างเงี้ยมันปัง
gorgeous
gorgeous ใช่
고급 스러워 보인다.
ใช่เป็นคำชม
음. เย้วันนี้เรียนภาษาไทยเยอะมากๆแล้วค่ะ
เย่ เยอะเกินไปแล้วเอาว่า
โอ้ โบไซวอซอนภาษาไทยเก่งมาก
โอ
จ้ริงๆเข้าใจเยอะมากๆวันนี้
จริงเหรอเป็นครูเลย ครูเป็นถิ่น
ใช่ไหม
ครับ ใช
ใช่ไหมโอ่้
ใช่
จริงๆกลับบ้านกี่โมง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร กลับบ้านกลับบ้านกี่โมงสำหรับ อี พี ต่อไป พี่ Won แล้วก็พี่ Yong จะได้ไปเจอใครใน mission อะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง PROGOLD PLUS นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้พี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย